ธาตุดิน คือราศีอะไรบ้าง และลักษณะนิสัยเป็นอย่างไร ติดตามได้ที่ช่องมหาจักรพรรดิมันตรา แปดเก้า ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ หากอยากทราบดวงชะตาราศีแม่นๆ ทำนายจากศาสตร์โบราณแท้ๆ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์จากมหาจักรพรรดิมันตรา แปดเก้า ค่ะ ธาตุดินมีสามราศีนะคะ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง ราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึง สิบห้า มิถุนายน สอง ราศีกัน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม สาม ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ธาตุดินเป็นนักปฏิบัติค่ะ ธาตุดินคือความร่ำรวย แต่ไม่ได้หมายถึงเงินนะคะ ความร่ำรวยของธาตุดินคือความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งของสรรพสิ่ง ทุกชีวิตดำรงชีพอย่างมีความสุข มีกินมีใช้ มีอย่างเหลือเฟือไม่ขาด คนนิสัยธาตุดินเป็นผู้ที่รักความร่ำรวย โดยแบ่งความร่ำรวยเป็นสองด้านในตัวเอง ด้านแรกจะเป็นด้านสว่าง คือความร่ำรวยอยู่ที่ใจ เข้าถึงวิถีความพอเพียง พออกพอใจในวิถีชีวิตที่เป็นอยู่ รักธรรมชาติ ชื่นชมคนที่ติดดิน ด้านที่สองเป็นด้านมืด ความร่ำรวยวัดกันที่เงิน โลภจัด เห็นแก่ตัว ตระหนี่ หวงแหนเงิน บ้าอำนาจ มองโลกในแง่ร้าย คนธาตุดินจะเป็นพวกที่จะลงมือพรวนดิน ปลูกพืชต้นไม้ ไถหว่านทำนา หรือสร้างบ้านให้เกิดผลสำเร็จ จะต้องมีการวางแผน ทบทวน พิจารณา ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เสียหยาดเหงื่อและเวลา เฝ้าทนุถนอม กว่าต้นไม้จะเติบโตงอกงาม คนธาตุดินก็จะมีนิสัยแบบนี้เช่นกัน คนธาตุดินไม่ใช่นักฝันหรือช่างจินตนาการแบบคนธาตุน้ำ เพราะดินเป็นของแข็งจับต้องได้ จะต้องใช้แรงงาน ไม่ทำอะไรรวดเร็วร้อนแรงแบบคนธาตุไฟ บุคลิกธาตุดินเน้นการสัมผัสทางกายภาพ ให้ความสำคัญเฉพาะสิ่งที่มองเห็นด้วยตา ได้ยินจับต้องได้ด้วยมือ สิ่งต่างๆที่เป็นรูปธรรมเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนธาตุดิน ด้านดีของคนบุคลิกธาตุดินคือมองโลกตามความเป็นจริง ไม่เพ้อฝัน ที่สำคัญอดทน ไม่กลัวความยากลำบาก เมื่อรับผิดชอบงานแล้วจะทำจนถึงที่สุด เพราะยืนอยู่ในโลกของความเป็นจริง ชาวธาตุดินจะไม่กระโจนลงสู่สนามทันทีเหมือนคนธาตุไฟ กว่าจะลงสนามแข่งขัน เขาหรือเธอจะต้องพิจารณาสิ่งต่างๆอยู่นาน และที่สำคัญคนธาตุดินก็เหมือนป้อมปราการที่อนุรักษ์นิยม หากจะคิดให้คนธาตุดินเป็นหัวหอกนำริเริ่มงานใหม่ๆ เป็นสิ่งที่คิดผิด บุคลิกคนธาตุดิน คนธาตุดินจะมีลักษณะเด่นในเรื่องของการคุ้มครอง รักษา สะสม และต้องการข้อมูลที่เป็นความจริง ไม่ใช่เป็นเพียงการคาดการณ์หรือการคิดฝัน จุดเด่นของคนธาตุดินคือเป็นนักปฏิบัติและนักแก้ปัญหา จุดด้อยของคนธาตุดินคือเป็นพวกเสพข้อมูลแห่งความเป็นจริง ทำให้บางครั้งมองโลกในแง่ร้าย ส่งผลให้ระแวดระวังตัวสูง ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ ไม่ยืดหยุ่นต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะจากสิ่งที่ตัวเองคุ้นเคย สำหรับคนธาตุดินแล้วความมั่งคั่ง ไม่ได้หมายถึงความร่ำรวยเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงความปลอดภัยในเขตปลอดภัยอันศักดิ์สิทธิ์ของคนธาตุดิน เขตปลอดภัยนี้มีความหมายกว้าง อาทิเช่น อำนาจ ตำแหน่ง ยศ เงิน งาน เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้ แม้จะใช้เวลานานแค่ไหนชาวธาตุดินก็รอได้ คนธาตุอื่นมักจะมองคนธาตุดินเป็นผู้ทะเยอทะยาน สะสมทรัพย์สินเงินทองและอำนาจ แต่ชาวธาตุดินจะรู้สึกปลอดภัยเมื่อมีสิ่งเหล่านี้ไม่สูญหายหรือถูกคนอื่นแตะต้อง